สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 12 ตุลาคม 2563 นะครับวันนี้ก็ลดโล่งหน่อยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับหลายคนก็เลยหยุดต่อเนื่องกันนะครับวันนี้ก็เลยทำให้ บรรยากาศบนท้องถนนก็สบายๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็วันนี้ก็ฝนซาลงไปหน่อยสำหรับกรุงเทพนะครับแต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่า ฝนก็ยังมีอยู่นะครับก็ใครที่อยู่จังหวัดไหนก็ทักทายกันมานะครับคุณกิ้งสวัสดีครับอยู่นครศรีธรรมราชเป็นยังไงบ้างฝนยังตกอยู่ไหมนะครับ ช่วงนี้ก็ทั่วทุกภาคของประเทศนะครับก็ฝนตกตลอดเลยนะครับถามเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็บอกว่าตกนะครับ สวัสดีครับคุณความฝันที่เป็นจริงนะครับสวัสดีคุณบุเรงนองด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณบุตรครับ วันนี้ที่จะมาไลฟ์กันในความจริงแล้วเราก็ตกค้างกันมาตั้งแต่วันก่อนนู้นเลยนะครับในเรื่องของ การจัดสวนปลูกต้นไม้นะครับช่วงนี้วิกฤต covid เนี่ยปรากฏว่ามันก็มีธุรกิจหลายตัวนะครับที่มันเป็นไปได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะดีนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นธุรกิจจัดสวนนะครับแล้วก็ขายต้นไม้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรังสิตนครนายกนะครับหรือว่าบางใหญ่นะครับหรือว่าแถวพุทธมณฑลสาย4พวกเนี้ยนะครับตอนนี้ร้านต้นไม้เนี่ยค่อนข้างจะขายดีนะครับแล้วก็สอบถามพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็บอกว่าช่วงนี้ก็คนอยู่บ้านมากขึ้นนะครับก็มีเวลาได้ดูแลบ้านนะครับได้จัดสวนในพวกนี้นะครับก็กลายเป็นว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจหนึ่งนะครับที่สวนกระแสวิกฤต covid นะครับซึ่งหลายๆธุรกิจก็ซบเซานะครับแต่ว่าธุรกิจจัดสวนแต่งต้นไม้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะขายต้นไม้เนี่ยถือว่าไปได้ดีนะครับแล้วก็มีคนฝากคำถามมาว่าอาจารย์ช่วยไลฟ์หน่อยธุรกิจรับจัดสวนเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับมีภาษีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็เลยจัดให้นะครับ สวัสดีคุณ ฝากฟ้าทำเลฝันครับสวัสดีโอด้วยนะครับสวัสดีคุณภัทราพรเตปินครับ ก็สำหรับธุรกิจจัดสวน แต่งต้นไม้เนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ยก็ไปเกี่ยวโยงกับบริษัทหรือว่านิติบุคคลเพราะว่านิติบุคคลหลายแห่งเนี่ยก็มีการนำต้นไม้ไปปลูกนะครับหรือว่าจัดสวนนะครับซึ่งในมุมของนิติบุคคลเนี่ยก็นักบัญชีหลายคนก็อาจจะยังงงยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะต้นไม้ที่ลงไปปลูกเนี่ยจะถือเป็นรายจ่ายเลยได้ไหมนะครับหรือจะลงเป็นทรัพย์สินนะครับและถ้าลงเป็นทรัพย์สินเนี่ยจะคิดค่าเสื่อมราคากันยังไงนะครับเช่น ลูกค้าผมที่ทำปั๊ม นะครับปั๊ม น้ำมันเนี่ยนะครับเวลาเขาทำปั๊มน้ำมันเขาอาจจะแต่งภูมิทัศน์ของปั๊มให้สวยนะครับโดยเฉพาะในโซนที่เป็นเขาเรียกว่ากาแฟอเมซอนเนี่ยหลายครั้งก็ปลูกต้นไม้เยอะเลยนะครับหลายครั้งก็มีการเลี้ยงปลาคาร์ฟทำบ่อปลาคาร์ฟใหญ่ๆนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ร้านกาแฟอเมซอนเนี่ยผมยกตัวอย่างที่พาดพิงเขาหน่อยนะครับว่า มีการตกแต่งนะครับหลายล้านเนี่ยที่ผมดูแลอยู่บางครั้งถึง 4-5 ล้านบาทเลยนะทำภูเขาน้ำตกก็มี นะครับฉะนั้นหลายๆกิจการนะครับที่ลงต้นไม้ใหญ่ๆไม่ว่าธุรกิจเกี่ยวกับสนามกอล์ฟเนี่ยนะครับนำต้นไม้ใหญ่ไปปลูกเนี่ยบางต้นเนี่ยปลูกทีนึงหลายหมื่นบาทนะครับหรือธุรกิจบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับก็จัดแต่งสวนในโครงการนะครับต้นไม้บางต้นเนี่ยเป็นแสนนะครับซึ่งผมก็เคยดูแลบัญชีเหล่านี้นะครับทุกวันนี้ก็ยังดูแลกันอยู่เนี่ยนะครับหลายคนก็จะสงสัยว่าอาจารย์คะแล้วต้นไม้ที่ลงมาปลูกเนี่ยเราจะลงเป็นรายจ่ายได้หรือไม่นะครับหรือจะลงเป็นทรัพย์สินแล้วถ้าลงเป็นทรัพย์สินเนี่ยจะคิดค่าเสื่อมราคากันยังไงนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันให้ครบนะครับทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสวนแต่งต้นไม้นะครับสวัสดีคุณแนนด้วยนะครับสวัสดีพี่นิตยาครับนะครับสำหรับธุรกิจจัดสวนนะครับหรือว่าแต่งต้นไม้เนี่ยนะครับความจริงแล้วก็คือธุรกิจบริการนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดานะครับเราจะเห็นเยอะแยะทั่วไปเนี่ยนะครับรับจัดสวนตกแต่งต้นไม้เนี่ยนะครับถ้าเรารับเหมากันไว้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการรับเหมานะครับถือเป็นเงินได้ประเภท40วงเล็บ8หรือ40วงเล็บ7ก็แล้วแต่ว่าเราจัดหาอุปกรณ์ค่าแรงกันยังไงนะครับทีนี้ความหมายก็คือว่าเอ๊ะเราขายต้นไม้อย่างเดียวเนี่ย มันต้องเสีย ภาษีเงินได้อะไรบ้างนะครับแล้วจัดสวนอย่างเดียวต้องเสียภาษีเงินได้อะไรบ้างถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยแน่นอนนะครับว่าไม่เป็น40วงเล็บ7ก็40วงเล็บ8นะครับการรับเหมาเนี่ยบางทีรับทั้งวัสดุทั้งแรงทั้งของทุกอย่างเนี่ยซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงการจัดสวนด้วย นะครับหรือถ้าเราบอกว่าเป็นการรับทำงานให้40วงเล็บ8นะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าเราทำสัญญากันไว้แบบไหนแต่โดยมากแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดรับจัดสวนกับบริษัทเนี่ยนะครับเราก็สามารถจะเป็น40วงเล็บ7ได้นะครับเพราะว่าเป็นการรับเหมาตกแต่งนะครับทำทุกอย่างเลยจัดทั้งของทั้งแรงบางครั้งก็ใช้เครื่องมือหนักพอสมควร นะครับฉะนั้นการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะมีหักเหมาได้ 60% แต่ถ้าเป็น40วงเล็บ8เนี่ยเราก็จะต้องลงหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะซึ่งหลายกิจการเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดานะครับแต่ก็มีหลายบริษัทเหมือนกันที่รับตกแต่งสวนและปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้ก็มีการทำน้ำตกทำบ่อปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็ทำแล้วก็ละอองไอน้ำเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้การตกแต่งสวนยุคปัจจุบันเนี่ยพัฒนาไปได้เยอะมากนะครับแล้วก็งานนี้ก็อย่างที่บอกนะครับในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยก็มีหลายๆกิจการเนี่ยเขาก็มีการปรับปรุงนะครับกิจการของตนเองมีการตกแต่งนะครับเพื่อรอความพร้อมเมื่อวิกฤตมันดีขึ้นนะครับและคนที่อยู่บ้านก็มีเวลาอยู่บ้านมากขึ้นก็จัดแต่งสวนนะปลูกต้นไม้นะครับ ฉะนั้นวันนี้ที่หลายคนถามว่าอาจารย์แล้วถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราจะเสียภาษียังไงนะครับสำหรับภาษีเกี่ยวกับเงินได้นะครับในการรับตกแต่งสวนเนี่ยนะครับเราก็ไปดูในข้อสัญญาข้อตกลงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะถ้าเกิดว่าเราตกลงทั้งของทั้งแรงเอาหาต้นไม้ไปปลูกด้วยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ใช้เครื่องมือหนักนะครับบางครั้งก็ใช้รถเฮียบบางครั้งก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าคนจำนวนมากที่จะขุดหลุมเพื่อลงต้นไม้ใหญ่ นะครับก็อาจจะเป็นการรับเหมาทำสัญญารับเหมาตกแต่งสวนนะครับก็อยู่ใน40วงเล็บ7ได้นะครับแล้วก็หักค่าใช้จ่ายเหมา 60% นะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับในการหักค่าใช้จ่ายเหมา 60% เนี่ยผมว่าธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่มีธุรกิจไหนที่มีกำไรถึง 40% นะครับเพราะว่ามีการแข่งขันกันสูงฉะนั้นนะครับก็ต้องแนะนำว่าผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดา นะครับนะไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับหรือเป็นคณะบุคคลซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็ควรจะเก็บเอกสารรายการจ่ายต่างๆไว้เนี่ยตามจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าแรงการจ่ายค่าขนส่งการซื้อต้นไม้นะครับซึ่งผมเชื่อมั่นว่าเราจะหักค่าใช้จ่ายมากกว่าหักเหมา 60% นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะสะดวกสบายในการหักเหมานะครับหรือจะเป็น40วงเล็บ8ถ้าเกิดว่าเราใช้แรงงานไม่มากนักนะครับการลงทุนที่ไม่สูงมากมายนักเนี่ยก็เป็น40วงเล็บ8แต่40วงเล็บ8กรณีที่เป็นการจัดสวนปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับก็จะต้องหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงเท่านั้นนะครับตามจำเป็นและสมควรนั่นเองนะครับก็แสดงว่าเราก็ต้องมีการเก็บรวบรวมเอกสารนะครับทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมาใช้ในการประกอบรายการเพื่อยื่นภาษีบุคคลธรรมดา นะครับซึ่งภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเงินได้นะครับ40วงเล็บ7หรือวงเล็บ8ก็แล้วแต่ข้อตกลงเนี่ยนะครับถ้าเกิน 60,000 บาทเนี่ยเราก็ต้องยื่นภงด94ด้วยซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับแต่ถ้าผ่านไปแล้วถ้าเราจะยื่นตอนนี้ก็ยังดีนะครับก็เสียค่าปรับแบบนิดหน่อยแล้วเราก็ยื่นภาษีปรับให้ถูกต้องนะครับก็ยังสามารถยื่นเพิ่มเติมได้อยู่นะครับแล้วก็สิ้นปียื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับภายใน31มีนาเนี่ยนะเราก็จะยื่นด้วยแบบภงด90นะครับก็ถือเป็นเงินได้ประมาณ40วงเล็บ7และวงเล็บ8นะทีนี้ สำหรับธุรกิจที่รับตกแต่งสวนและปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีต้นทุนอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือซื้อหญ้านะครับซื้ออุปกรณ์ต่างๆมานะครับเพื่อตกแต่งนะครับหินนะหรือบ่อน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าพวกนี้ก็จะเป็นซื้อ นะต้นทุนเราส่วนหนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับบางคนก็ซื้อต้นลีลาวดีนะครับทรงสวยๆเนี่ยบางทีหลายแสนนะครับหลายแสนหรือต้นไม้ใหญ่ๆนะครับต้นเขาเรียกว่า มีเยอะแยะต้นปีบนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ไปล้อมกันมานะครับก็มาอยู่หลายคนก็คงรู้ดีว่าย่านในกรุงเทพเนี่ยก็มีจตุจักรบ้างละนะครับ แถวรังสิตนครนายกบ้างนะครับหรือว่าแถวพุทธมณฑลแถวบางใหญ่เนี่ยก็พวกนี้ก็อยู่ในธุรกิจรับจัดสวนนะครับก็การ ซื้อต้นไม้เนี่ยก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับฉะนั้นเวลาเราซื้อต้นไม้เราก็จะต้องแยกแยะออกมานะครับว่าต้นทุนขนาดไหนเราเก็บรายละเอียดไว้ปัญหาคือว่าและธุรกิจรับจัดสวนเนี่ยบางคนเนี่ยก็เติบโตนะครับก็ใหญ่มากขึ้นฉะนั้นถ้าเกิน 1.8 ล้านเนี่ยนะครับถ้าเกิน 1.8 ล้านต่อปีเนี่ยก็ต้องจดเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับถ้าบุคคลต่อบุคคลว่าจ้างกันเนี่ยมันอาจจะไม่มีหลักฐานอะไรที่ บ่งชัดนะครับว่าคุณมีรายได้เกิน1.8 ล้าน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปทำกับนิติบุคคลเนี่ยรับจัดสวนแล้วไปจัดสวนให้กับบริษัทจำกัดบริษัทนิติบุคคลปั๊มน้ำมันหรือร้านอเมซอนกาแฟอเมซอนที่ว่าเนี่ยเขาเป็นนิติบุคคลเวลาเขาจ้างเราเนี่ยเขาจะมีการทำสัญญาว่าจ้างหรืออาจจะจ้างโดยไม่ทำสัญญาแต่ทุกครั้งที่จ่ายเนี่ยเขาก็จะต้องหักหน้าที่จ่ายเราไว้นะครับ 3% นะครับถือว่าเป็นการจ้างทำของนะครับก็หักไว้ 3% พอหักไว้ 3% เนี่ยสิ่งที่กระทบกลับมาถึงเราก็คือว่าข้อมูลที่เขาหักเอาไว้ 3% เนี่ยก็จะถูกนำส่งต่อสรรพากรนั่นก็แสดงว่าสรรพากรก็จะมีฐานข้อมูลว่าในกในขอในคอที่รับจัดสวนเนี่ยมีรายได้นะครับจากการจัดสวนฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยก็ให้ผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยต้องระมัดระวังว่าเอ๊ะมันถึง1.8 ล้านโดยไม่รู้ตัวแล้วบางครั้งไม่ได้เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับฉะนั้นถ้าเกิดมันเกิน1.8 ล้านเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับจากพวกบริษัทหรือคนที่เราไปรับจ้างงานต่างๆเหล่านั้นด้วยนะครับฉะนั้น เวลาเรียกเก็บ 7% เนี่ยก็ต้องนำส่งอีกฉะนั้นถ้าเกิน 1,800,000 บาทต่อปีเนี่ยนะครับมันมี2วิธีก็คือ1กระจายฐานภาษีนะครับให้ลูกให้หลานทำนะครับเป็นอีกหน่วยภาษีหนึ่งซึ่งจะได้ไม่เกิน1.8 ล้านหรือเราอยากจะเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันก็เป็นธุรกิจที่ดีก็เข้าระบบไปซะเลยนะครับอันนี้เราก็เกิน1.8 ล้านก็ต้องจดนะครับเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มภายใน30วัน นะแล้วเราก็สามารถนำภาษีซื้อที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษีซื้อในการค่าน้ำมันในการเดินทางมาจัดสวนส่วนมากก็ใช้รถบรรทุกรถกระบะมาแต่งสวนกันเนี่ยนะครับก็สามารถจะเบิกได้นะครับหรือแม้แต่อุปกรณ์นะครับที่เราใช้ในการจัดสวนต่างๆเนี่ยที่ซื้อแล้วมันมีภาษีมาเพิ่มเราก็สามารถนำมาเครดิตได้เวลาเราเรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการหรือลูกค้าเนี่ยก็เรียกเก็บ 7% แล้วก็นำส่งให้ถูกต้องนะครับฉะนั้นหลายคนที่เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยบอกโอ๊ยภาษีนี่ปวดหัวเข้าใจยากไม่อยากจะรู้เลยนะครับแต่ทุกวันนี้เราก็ต้องรู้นะครับเพราะว่า ฐานข้อมูลของสรรพากรเนี่ยค่อนข้างจะมีครบทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะหยิบมาใช้เมื่อไหร่นะครับแล้วถ้ามาใช้เมื่อนั้นเราก็จะเหนื่อยแล้วก็จะเดือดร้อนนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่เป็นผู้ประกอบการก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของภาษีเนี่ยมากขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับอย่างน้อยเรารู้เนี่ยเราก็รู้ว่าคนที่ทำบัญชีให้เราดูแลบัญชีให้เราเนี่ยนะครับเขาทำถูกต้องไหมนะครับเราก็ได้มีข้อซักถามที่มีความรู้มีเหตุมีผลนะครับแล้วก็ได้จัดเตรียมเอกสารที่เหมาะสมที่สมควรเนี่ยนะครับให้กับผู้ทำบัญชีของเรานะครับพนักงานบัญชีเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็จะได้มีความรู้แล้วเราก็ได้เรียบเรียงนะครับบอกให้กับผู้ประกอบการได้ทราบว่าทำสวนปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับก็มีภาษีที่เกี่ยวข้องเยอะแยะหลายตัวนะครับฉะนั้น หลายคนบอกอาจารย์จอมแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยกรณีที่มันเป็นต้นไม้อะครับอาจารย์นะอย่างซื้อต้นลีลาวดีเนี่ยบางทรงสวยๆเนี่ยหลายหมื่นบาทถึงเป็นแสนบาทก็มีนะครับซื้อต้นปาล์มมาลงเนี่ยที่เขานิยมกันเนี่ยนะครับ ซื้อไม้ใหญ่ๆพันไม้ใหญ่มาลงเนี่ยนะครับปรากฏว่าถ้าเราขายแต่ต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยนะครับเราก็จะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มฉะนั้นในการวางแผนของผู้ประกอบการที่อยู่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็แล้วแต่ที่รับจัดสวนเนี่ยนะครับก็อาจจะจดวัตถุประสงค์ไว้อีกสักอย่างหนึ่งนะครับว่าเราขายต้นไม้ด้วย ขายและรับตกแต่งสวนฉะนั้นเราก็จะต้องแบ่งนะจัดเตรียมเอกสารให้เหมาะสมให้ถูกต้องนะครับว่าต้นไม้เนี่ยนะครับก็เป็น เขาเรียกว่า สินค้าประเภทหนึ่งที่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแต่มันมีสิทธิ์เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มฉะนั้นเราไม่เข้าหรอกนะครับเราก็อยู่นะครับเป็นการขายสินค้าที่ได้รับยกเว้นฉะนั้นเวลาคุณรับตกแต่งสวนเนี่ยสมมุติรับสัก 500,000 บาทเนี่ยมีค่าต้นไม้ไป 200,000 แล้วเนี่ยฉะนั้นเราก็ต้องแยกหน่วยไปเลยนะครับว่าเรารับค่าบริการ 300,000 นะครับแล้วก็ ลงต้นไม้เนี่ยซื้อต้นไม้มาเนี่ยนะเราขายต้นไม้เนี่ยอีก 200,000 ฉะนั้น 200,000 เนี่ยก็จะได้รับยกเว้นภาษี มูลค่าเพิ่ม นะครับและไอ้ 300,000 ก็ต้องไม่ได้เก็บ 7% ทีนี้นอกจากภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วสมมุติเมื่อกี้กรณีจากตัวอย่างเนี่ยเรารับไป 500,000 เนี่ยนะครับอีก 300,000 เนี่ยเวลาเราไปเขาเรียกว่าไป รับเงินจากบริษัทหรือนิติบุคคลเนี่ยซึ่งเขามีหน้าที่ต้องหักเราเนี่ยปกติถ้าเรารับทั้ง 500,000 เนี่ยเขาจะหัก 3% จาก 500,000 เลย นะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยเราขายต้นไม้ 200,000 นะแล้วเราก็ แต่งสวน นะครับ อีก 300,000 เราแยกเอกสารให้ชัดนะครับแล้วก็ลงรายการให้ชัดเจนเนี่ยนะครับก็ถือว่ากรณีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าต้นไม้ก็คือขายสินค้า นะครับก็ไม่ต้องหักหน้าที่จ่าย ก็ประหยัดไปอีก 3% ถามว่า 3% นั้นเป็นเงินของเรานี่แหละนะครับแต่เราจะได้คืนตอนสิ้นปีเวลาไปยื่นแบบภาษีแล้วเนี่ยนะครับถ้าว่ามีภาษีที่ชำระเกินไว้นะครับเราก็ได้คืนเท่านั้นเอง นะครับเพียงแต่ว่าเบื้องต้นเราก็ไม่ต้องถูกหักไว้ นะครับฉะนั้นเรื่องของการจัดสวนนะครับปลูกต้นไม้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยก็จะต้องเข้าใจในเรื่องของเขาเรียกว่าระบบบัญชีแล้วก็ภาษีนะครับอันนั้นก็คือในมุมของผู้ค้าผู้ขายนะนี่เรามามองต่อว่าอ้าวแล้วไปจัดสวนให้ใครล่ะสมมุติยกตัวอย่างว่าไปจัดสวนให้กับร้านอเมซอนแล้วกันนะครับเขาก็ไปลงทรงต้นไม้ลีลาวดีหน้าอเมซอนเนี่ย 2-3 ต้นสวยๆเลยนะครับสมมุติว่าต้นละแสนลงไว้5ต้นก็ 500,000 นะครับถามว่าไอ้ต้นลีลาวดีที่ไปลงไว้เนี่ยนะครับ จะถือเป็นรายจ่ายได้เลยไหม นะครับก็บอกเลยว่าต้นไม้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าในนิยามนะครับของสินทรัพย์เนี่ยนะครับหรือทรัพย์สินเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีอายุการใช้งานเกิน1รอบระยะเวลาบัญชีซึ่งต้นไม้มันเกินอยู่แล้วธรรมชาติต้องเกินอยู่แล้วถูกไหมครับนะฉะนั้นต้นไม้ที่ลงไว้เนี่ยเราก็บันทึกไว้เป็นทรัพย์สินก็ลงไว้เป็นต้นไม้ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ก็ลงให้5ต้นก็เป็นเงิน 500,000 บาท นะครับก็ลงโชว์ไว้เป็นทรัพย์สินของบริษัท นะครับแต่ว่านอกจากต้นไม้แล้วเนี่ยก็ยังมีจัดสวนองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะมีหญ้ามาปูมีต้นไม้เล็กๆมีการแซมนู่นนี่นั่นนะครับในรอบๆอเมซอนที่เราจะโชว์บรรยากาศธรรมชาติเนี่ยนะครับปรากฏว่าอีก 500,000 บาทนะครับ 500,000 ที่จัดเป็นสวนหย่อมเป็นซุ้มต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้ลงไว้เป็นทรัพย์สินเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเกิน1รอบระยะเวลาบัญชีแต่ให้ลงเป็นสินทรัพย์อื่นนะครับหรือทรัพย์สินอื่นหักค่าเสื่อมได้ไม่เกิน20% ต่อปีฉะนั้นในการปลูกต้นไม้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าให้ไป1ล้านบาทเนี่ยนะครับลงต้นลีลาวดี 500,000 แล้วก็จัดสวนหย่อม 500,000 เนี่ย นะครับในฝั่งของผู้จ่ายเงินหรือเป็นนิติบุคคลนะครับร้านค้าอเมซอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องบันทึกทรัพย์สินออกเป็น2ส่วนส่วนแรกก็เป็นสินทรัพย์อื่นหรือทรัพย์สินอื่นหักค่าเสื่อมราคาได้ไม่เกิน20%ก็คือพวกสวนหย่อมอุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนต้นไม้5ต้นเนี่ยก็ลงเป็นทรัพย์สินเช่นเดียวกันนะครับแต่แล้ว คิดค่าเสื่อมยังไงล่ะ นะครับไอ้ต้นไม้5ต้นเนี่ยต้นไม้5ต้นเวลาจะคิดค่าเสื่อมเนี่ยต้นไม้เนี่ยถือเป็นสินทรัพย์ที่โดยสภาพเนี่ย นะครับมันไม่สามารถสึกหรอหรือเสื่อมค่าได้ นะครับมันมีแต่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับแสดงว่าเราไม่สามารถที่จะตัดเป็นรายจ่ายได้เลยเราก็ลงไว้เป็นทรัพย์สินทั้ง5ต้นนั่นแหละนะครับก็ทำทะเบียนทรัพย์สินไว้ นะครับเขาบอกเราจะตัดเป็นรายจ่ายได้เมื่อไหร่นะครับก็จะตัดเป็นรายจ่ายได้ต่อเมื่อต้นไม้นั้นมันตายไป นะครับมันตายไปเราก็ค่อยตัดรายจ่ายได้ทั้งจำนวน นะครับทีนี้ว่าในระหว่างที่ต้นไม้มันขึ้นมาแล้วเนี่ยหรือสวนหย่อมมันดูแลก็มีการดูแลบำรุงรักษาไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มปุ๋ยนะยาบำรุงพืชยาฆ่าศัตรูอะไรเงี้ยนะศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่การเอาหญ้ามาตกแต่งเพิ่มเติมในภายหลังเพราะว่าหญ้าเดิมมันตายไปเนี่ย นะครับไอ้ส่วนที่เกิดขึ้นภายหลังเนี่ยสามารถถือเป็นรายจ่ายในรอบบัญชีที่เกิดขึ้นได้ทันที นะครับวันนี้ก็มาไลฟ์ทั้ง2มุมเลยนะครับทั้งในมุมของผู้ประกอบการที่เป็นรับตกแต่งสวนและปลูกต้นไม้นะครับในอีกในมุมนึงก็คือมุมของผู้ที่ว่าจ้างนะครับนะอันนี้ก็คือน่าจะครบสำหรับคนที่บอกว่าอาจารย์ช่วยไลฟ์ในเรื่องของธุรกิจจัดสวนปลูกต้นไม้หน่อยนะครับก็สวัสดีนะครับเพิ่มเติมนะครับสวัสดีคุณวสุนทรานะครับวสุนทราสวัสดีดร.ปรีชาสวนสวัสดีครับอาจารย์นะครับขอบคุณครับอาจารย์ นะอาจารย์ปรีชานี่เก่งมากนะครับนะเป็นคนใต้เหมือนกันเลยนะครับ นะสวัสดี คุณวันนีใช่ไหมครับคุณวันนีนะครับสวัสดีคุณอิสราพรพุทธซ้อนด้วยนะครับคุณอิสราพรสอบถามมานะครับว่า ธุรกิจนี้รับทำครบวงจร1รับซื้อมาจากเกษตรกร2มาอนุบาลต้นไม้เพื่อส่งออกต้องจ่ายภาษีอะไรบ้างยกเว้นภาษีอะไรบ้างนะครับ คือถ้าเกิดว่าซื้อไม้มาจากเกษตรกรเนี่ยนะครับซื้อมาก็ได้รับยกเว้นนะครับเกษตรกรที่ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะครับเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้หลายๆคนเนี่ยปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับปลูกไม้ประดับสวนเนี่ยนะครับอย่างตอนนี้ที่แถวเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ปลูกผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะเป็นใบเขียวๆเนี่ยนะครับปลูก7ไร่เนี่ยรายได้ต่อเดือนหลายแสนเลยนะตัดแต่ต้นไม้เนี่ยในวันหลังผมจะลงไว้ให้ดูนะครับว่าเขาจัดแต่ต้นไม้อย่างเดียวตัดแต่ใบไม้อย่างเดียวแล้วก็ดูแลง่ายกว่าพืชไม้ผลอีก นะครับปรากฏว่าเดือนหนึ่งหลายแสนนะครับวันก็ส่งทั่วประเทศเขาก็เอาใบไม้เหล่านี้มาประดับตามเขาเรียกว่าพวงหลีดนะครับหรือประดับแจกันอะไรอย่างเงี้ยตกแต่งงานต่างๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจการที่พอเราไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยเราก็ไม่รู้นะแต่พอเราไปดูแลเรื่องบัญชีนักบัญชีก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับก็จะรอบรู้ในเรื่องของหลายๆธุรกิจนะครับปรากฏว่าอุ๊ยเขาก็มีรายได้ที่ดีนะครับเป็นรายได้ที่แฝงหลายๆคนเนี่ยมีพื้นที่อยู่ 5-6 ไร่เนี่ยนะครับก็บอกว่าปลูกพืชสวนเนี่ยพืชผลผักผลไม้เนี่ยดูแลยากนะครับมีเขาเรียกว่าต้องให้ยาบำรุงต้องให้ปุ๋ยนะครับปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ก็ปลูกพืชตกแต่งสวนเนี่ยนะครับแล้วเขาก็ล้อมไปปักไว้เวลาขึ้นโครงการมาขายทั้งโครงการเนี่ยนะครับเขาบอกกำไรแบบหลายเท่าตัว นะครับเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้ถ้าคนดูแลเป็นรู้จักนิสัยอุปนิสัยใจคอของมันก็คือชอบแดดไม่ชอบแดดแต่พวกนี้นะครับเขาจะทำได้ดีเขาเรียกว่าอาชีพใครอาชีพมันกลับมาของคุณอิสราพรผู้ซ้อนครับเขาบอกว่าซื้อมาจากเกษตรกรถ้าซื้อต้นไม้มานะครับหรือไปล้อมต้นไม้มาเนี่ยนะครับก็จ่ายเงินไปแล้วก็เก็บหลักฐานไว้นะครับต่อมามาอนุบาลต้นไม้เพื่อส่งออกการอนุบาลเนี่ยก็ถือเป็นต้นทุนนะครับซึ่งมันก็จะมีบัญชีเกษตรกรนะครับไว้วันอาจารย์ปรีชาเนี่ยก็เขาเรียกว่าเก่งในเรื่องภาษีเนี่ยสามารถจะแนะนำได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าต้นไม้เนี่ยพอเราทำเป็นกิจการเพื่อส่งออกเนี่ยนะครับแสดงว่ามันก็จะมีต้นทุนของต้นไม้ต้นทุนในการดูแลรักษา นะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยเรายังถือเป็นรายจ่ายไม่ได้นะครับจนกว่าเพราะเขาเรียกว่าธุรกิจเราเนี่ยมันปลูกเพื่อขายเพื่อเป็นต้นทุนนะครับเพื่อขายอยู่แล้วฉะนั้นเราจะมาลงเป็นรายจ่ายในรอบบัญชีที่เกิดขึ้นไม่ได้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนของมันเรื่อยไปนะเขาต้องสะสมเป็นต้นทุนไว้แล้วเมื่อขายต้นไม้นั้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนที่จะมาหักกับรายได้นะครับถามว่าต้องจ่ายภาษีอะไรบ้างก็อย่างที่บอกนะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยขายต้นไม้เนี่ยนะครับก็ยังถือว่าต้องเสียภาษี บุคคล นะครับหรือถ้าเป็นนิติบุคคลก็ต้องเสียภาษีนิติบุคคลเช่นเดียวกันก็ถือเป็นรายได้ของกิจการประเภทหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าธุรกิจขายต้นไม้ก็จะได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับเพียงแต่ถ้าเกิดคุณขายต้นไม้แล้วคุณส่งออกเนี่ยนะครับนี่บอกว่าจ่ายภาษีนะทำธุรกิจครบวงจรเพื่อส่งออกขายต้นไม้เพื่อส่งออกเนี่ยนะครับก็ต้องจดเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับแล้วก็ได้อัตรา 0% ข้อดีก็คือว่าในการปลูกต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีภาษีซื้อตามมาเช่นมีการรดน้ำต้นไม้นะครับเราก็จะมีค่าน้ำประปานะครับหรือค่าน้ำต่างๆที่มันมี VAT เกิดขึ้นเราก็สามารถเอาภาษีซื้อเนี่ยไปขอคืนได้นะครับหรือเราจะมีค่าไฟในการบำรุงดูแลรักษาค่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันอยู่ในระบบภาษีค่าเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถนำภาษีซื้อเนี่ยมาเครดิตภาษีขายได้ นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราทำต้นไม้เพื่อส่งออกเนี่ยนะครับต้องเก็บรวบรวมเอกสารไว้ให้ดี นะครับเพราะคุณจะต้องขอคืนภาษีทุกเดือนทุกครั้งอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นขอคืนเป็นเงินสดเลยไม่ต้องพันยอดยกไป นะครับแล้วถ้าเกิดว่าหากว่าคุณอิสราพรผู้ซ้อมบอกว่าเอ๊ะแล้วอาจารย์แล้วหนูก็ขายในประเทศด้วยล่ะนะครับถ้าผมจะบอกว่าควรจะแยกหน่วยภาษีนะครับหรือแยกนิติบุคคลจากกันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกนะครับก็ต้องมีการทำการเฉลี่ยภาษีซื้อ นะครับซึ่งรายละเอียดการเฉลี่ยภาษีซื้อก็อย่างที่เคยไลฟ์ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับลองเข้าไปดูเพิ่มเติมนะครับ คุณอิสราพรบอกว่ามาแถวบ้านนานครนายกเยอะมากผมสรุปคำถามของคุณอิสราพรนะครับว่า รับซื้อมาจากเกษตรกรเนี่ยก็ถือเป็นต้นทุนนะครับไม่ต้องหักเกษตรกรนะครับเพราะไม่มีหน้าที่ต้องหักอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เอาไว้เป็นต้นทุนแล้วเวลามาทำอนุบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาฆ่าแมลงต่างๆเหล่านี้ก็ถือรวมเป็นต้นทุนนะครับอย่าเพิ่งไปถือเป็นรายจ่ายนะให้เอารวมเป็นต้นทุนนะครับของต้นไม้ในโซนที่เราดูแลนั้นๆนะครับจนกว่าเราจะขายออกไปแล้วก็ค่อยไปตัดออกนะครับเป็นรายจ่ายในเรื่องในด้านของต้นทุนเพื่อหักรายได้ นะครับแล้วถามว่าต้องจ่ายภาษีอะไรบ้างถ้าเป็นบุคคลก็ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับถ้านิติบุคคลก็ภาษีนิติบุคคล ยกเว้นภาษีอะไรยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าขายต้นไม้ นะครับถ้าขายต้นไม้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับแล้วถ้าเกิดว่า เราส่งออกนะครับเราต้องไปจดเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับส่งออกในอัตรา 0% นะครับเพื่อเราจะนำประโยชน์ในการใช้เครดิตภาษีซื้อนะครับก็สรุปแล้วหนึ่งก็คือว่า ต้นทุนก็คือค่าดูแลรักษาค่าบริบาลนะครับค่าอนุบาลต่างๆนะครับจ่ายภาษีก็บุคคลธรรมดาก็คือ ภาษีบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับมูลค่าเพิ่มยกเว้นส่งออกโอเคสวัสดีคุณอึ่งครับ คุณอิสราพรบอกว่าแถวบ้านนานครนายกเยอะมากใช่ครับตรงนั้นเป็นแหล่งเลยนะครับ สวัสดีคุณกุ๊กไก่นะครับ พี่นิตยาบอกว่า นะครับ เพิ่งทราบว่าต้นไม้ไม่หักค่าเสื่อมขอบคุณมากค่ะอาจารย์ครับต้นไม้ก็มีหลายทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินเนี่ยก็จะมีหักค่าเสื่อมหรือค่าสึกหรอเนี่ยก็คือต้องดูว่าทรัพย์สินประเภทนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะสึกหรอหรือเสื่อมราคาได้ไหมนะครับทรัพย์สินหลายประเภทเนี่ยนะครับมันไม่สามารถสึกหรอและเสื่อมราคาได้นะครับฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะหักค่าเสื่อมนะครับหรือค่าสึกหรอได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนมากนักบัญชีก็จะรู้จักกันดีนะครับโดยเฉพาะพวกที่ดิน นะครับแต่จริงๆยังมีหลายอย่างนะครับพี่นิตยาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับหลายบริษัทก็ซื้อทองคำเก็บไว้ นะครับเพชรพลอยทองคำอัญมณีต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่โดยสภาพเนี่ยไม่สามารถสึกหรอหรือเสื่อมราคาได้นะครับก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบนะครับครบในหลายๆเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจรับจัดสวนและตกแต่งต้นไม้นะครับพรุ่งนี้วันหยุดนะครับเราก็งดนะครับเราก็มาพบกันวันพุธอีกครั้งหนึ่งนะครับวันพุธเนี่ยก็คิดว่านะครับมีคนสอบถามมาว่าอาจารย์ครับทำธุรกิจอะไรบ้างที่ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยหนูเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยถูกสรรพากรประเมินเนี่ยรู้สึกว่ารายได้มันนิดเดียวเองแต่เวลามาเก็บภาษีหนูเนี่ยหนูจนเลยนะครับก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ท่านเองนะครับถ้าเรารู้เนี่ยก็ไม่จนนะครับธุรกิจมันทำได้เนี่ยมันเสียภาษีมันก็อยู่ได้แต่ปัญหาณวันที่ควรต้องเสียแล้วเราไม่เสียเนี่ยเวลาถูกประเมินเนี่ยกรณีแบบนี้เหนื่อย นะครับหนักแล้วก็หมดตัวได้นะครับก็ต้องระมัดระวังวันนี้ก็ไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในรูปแบบของผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลเจ้าของเองเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องภาษีมันเป็นไฟบังคับที่ถ้าคุณต้องทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องรู้เรื่องเหล่านี้ นะครับส่วนที่เหลือก็นักบัญชีนะครับผู้สอบบัญชีต่างๆพวกเราก็ช่วยเสริมเติมแต่งนะครับให้ความรู้ได้นะครับซึ่งผู้ประกอบการหลายๆคนก็มักจะมองว่าเอ๊ะคนอื่นไม่เสียเราไม่เสียได้ไหมนะครับความจริงแล้วคนอื่นไม่เสียเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำบุญมามากน้อยแค่ไหนนะครับวันที่เขาถูกประเมินเนี่ยเขาอาจจะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นทำอะไรที่มันครบถ้วนถูกต้องนะครับเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยเวลาธุรกิจโตเนี่ยมันก็เรียกว่าโตได้อย่างยั่งยืน นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามนะครับถ้าเข้าใจก็กด1นะครับว่า ธุรกิจต้นไม้วันนี้ก็ได้มีมุมความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับก็กด1กันมานะครับถ้าไม่เข้าใจก็กด2เพิ่มเติมจะมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะครับ